ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่
ใจ ให้ทุกท่านได้ มีความ โชคดีมีความ สะดวกใจและมีกำลังใจที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ ผู้แทนประเทศ ใน ประเทศต่างๆที่ท่านได้ ไปประจำ ขอให้ การปฏิบัติหน้าที่ เป็น ประโยชน์ต่อประเทศชาติและเป็นมงคลต่อ ตัวท่านเองด้วยขอขอ ฝากกำลังใจและความปรารถนาดีไปพร้อมกับการเดินทางครั้งนี้
การนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและคณะผู้บริหาร
น้อมรับ พระราชินีพร้อม น้อมรับปริญญา ด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง และเป็นเกียรติยิ่งนัก ก็ขอขอบใจที่ได้ให้เกียรติและความไว้วางใจ ด้วยการมอบปริญญาในครั้งนี้แล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่ด้วย กำลังใจที่ดีให้สมเกียรติกับ และศักดิ์ศรีกับปริญญาของท่านทุกประการ
It